สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์ VIP นะคะ วันที่ 13 เมษายน 2567 นะคะ พี่น้องคะ วันที่ 13 นี้นะคะ ก็คือวันปีใหม่ไทยของประเทศไทยนะคะ ทุกคนในนามแอดมินนะคะ ทุกคนใจขออนุญาตอวยพรให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่น้องคะบ่เจ็บบ่จนนะคะ พี่น้องคะมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะคะ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางที่เดินนะคะ ทุกคนคะ ค่ะทุกท่านคะสำหรับ ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะ ทุกคนคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้นะคะ คือการหาสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้เท่านั้น มีเข่ามีหลุดทุกเมื่อนะคะทุกคนและใจก็ไม่ได้สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกคนในคลิปนี้นะคะ ค่ะทุกท่านก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 12 นะคะว่าเข่าหรือว่าหลุดนะคะ ทุกท่านวันที่ 12 นะคะ จะให้เด่น 8 และ 7 มา 7 5 2 7 9 นะคะ ทุกคนวันนี้ใจไม่ได้จับ 79 เนาะพี่น้องเพราะว่าอะไรนะคะ มาแล้วนะคะ ทุกคน 79 มาตัวเก่าพี่น้องนะคะ จับแต่ 89 นะคะ ทุกคน ใจก็เลยไม่ได้จับ 79 ให้เนาะเสียดายนะคะ ทุกท่านคะเด่นมา 7 เนาะพี่น้องจับแต่ 78 87 นะคะ ไปรุ่นต่อพี่น้องรุ่นต่อวันที่ 13 นะคะ พี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะ พี่น้องคะบ่มักก็ผ่านได้บ่เป็นหยังนะคะ พี่น้องสถิติก็มีเข้ามีหลุดใจแอดมินเองนะคะ ทุกท่านคะอยากให้เข้าทุกวันนะคะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะแอดมินก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นเนาะพี่น้องมีเข้าไม่หลุดทุกเด้อจ้าเด้อ เด่นวันที่ 13 เมษายนนะคะ อยู่ที่ 3 และ 2 พี่น้อง มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 3 7 3 9 3 5 2 นะคะ 2 3 2 2 2 7 2 9 นะคะ ทุกท่าน นี่คือ ความน่าจะเป็นนะคะ วันนี้ได้ 7 คู่พี่น้อง อยากให้ได้ 6 คู่พี่น้อง จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องเอ้ยแอดมินนะคะ ทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ ทุกคนอยู่ที่2332เลยพี่น้องค่ะ ถ้าพี่น้องมีตัวเลขในใจอยากจะจับไม่จับไม่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อใจก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรนะคะ ใจก็คำนวณจากสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้เท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ทีนี้นะคะมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลข7และเลข2เบิ้ลประจำวันคือ77และ22เด้อพี่น้องสำหรับ7กับ2นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ พี่น้องแล้วแต่เสี่ยวไปใส่นะคะ เดี๋ยววันนี้ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อทุกท่านจะชอบนะคะ3กับ2เด่นแยก7กับ2เด่นประจำวันเป็น37 32นะคะ ทุกคนติดคู่ตัวเด่น23 32 2นะคะ27 22ติด เลขเด่นประจำวันและเลขเบิ้ลประจำวันค่ะพี่น้องส่วน39 35 29ใจหาความน่าจะเป็นไว้ให้ พี่น้องมักก็ตามได้บ่มักก็ผ่านได้คือเก่านะคะ พี่น้องว่าเป็นหยังนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะสำหรับแนวทางนี้นะคะลาวสตาร์ VIP วันที่ 13 เมษายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ